CLA 250 นะครับเป็นรถที่ทาง Mercedes-Benz นะครับออกแบบมาให้เข้ากับรถแบบเมืองนะครับแล้วก็เริ่มดีไซน์มาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วนะครับและยังเป็นโฉมที่พัฒนามาจนถึงปัจจุบันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีโฉมแรกนะครับตัวปี 2014 แม้กาลเวลาจะผ่านมาแล้ว 10 ปีนะครับแต่คันนี้สมบูรณ์และสวยมากยังน่าใช้อยู่ครับไปดูครับ ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ CLA 250 นะครับ เหมือนที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ มาดูคันนี้ไล่เรียงไว้ทีละจุดนะครับ ไฟหน้าคันนี้เนี่ย ตอนนี้มี Daytime Running Light เรียบร้อยนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ โคมไฟนะครับ layer อะไรต่างๆ ออกแบบมานะครับ ทันสมัย และถึงตอนนี้ก็ยังดูไม่เชยครับ ดูเส้นสันคมเว้าอะไรต่างๆนะครับ ลวดลายแล้วก็ไฟเลี้ยวตามนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ปรับได้นะครับ มาดูนะครับ กระจังหน้าที่ออกแบบมาเป็น Diamond Grille ในยุคแรกๆ ณ ปัจจุบันก็ยังใช้ Diamond Grille แบบนี้กันอยู่ และก็ดูไม่เชยนะครับ ด้านล่างช่องลมอะไรต่างๆ คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ด้านล่างนะครับกันชนล่างด้านล่างเนี่ยพ่นสีดำมาดูสวยนะครับ แล้วก็ไฟด้านข้างต่างๆทำงานสมบูรณ์นะครับ park sensor นะครับรุ่นนี้มีมาให้ 2 จุดในยุคแรกๆนะครับ ด้านหน้านะครับถือว่าสวยมาก มาดู fitment กันหน่อยนะครับ รถคันนี้ฝากระโปรงต่างๆ เส้นสันลวดลาย รถไม่มีชนหนักไม่มีเฉี่ยวนะครับ ดูง่ายๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ แก้มต่างๆ ประตู fitment สวยมากๆนะครับ ภาษีต่อให้ 69 เรียบร้อยนะครับ ลายล้อนะครับเป็นลาย 5 ก้านแบบนี้นะครับดิสเบรก Mercedes-Benz นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับช่วงลงช่วงล่างเลยเช็คให้เรียบร้อย คันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ยางนะครับไปกันได้อีกยาวๆ รุ่นนี้นะครับ ไปดูด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างคิ้วรีดน้ำนะครับ กระจกต่างๆ เป็นโครเมียมสวยแบบนี้เลยนะครับ กระจกนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นระบบ LED เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ส่องสว่างได้สวยงามนะครับ ด้านหลังซุ้มหลังนะครับ ล้อยางนะครับ เป็นชุดเดียวสเปคเดียวกันกับด้านหน้านะครับ AMG นะครับ ดูเต็มซุ้มสวยงามนะครับ น้ำมันรุ่นนี้นะครับเติม 91 ได้นะครับ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ตัวนี้จะเหมือนใหม่เลยนะครับ manual ต่างๆ ดูได้จากตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับ จะเติมลมเติมอะไรดูได้จาก manual ครับ ด้านหลังนะครับไฟท้ายแบบนี้นะครับ ออกแบบมาสวยนะครับ สีจะไม่แดงเฉิดฉาดเกินไปนะครับ ดูอมๆเรื่อยๆถือว่าสวยเลยนะครับ และสองข้างสมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกจิกบุบบินใดๆทั้งสิ้น มาดูกันชนด้านล่าง AMG แบบนี้ออกท่อคู่นะครับ ดีไซน์สวยนะครับ แล้วก็ไม่มี park sensor มาให้นะครับในยุคนั้นนะครับ ด้านหลังช่องใส่ของนะครับ ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าเป็นรถซีดานขนาดเล็กก็จริงนะครับ แต่สามารถพับเบาะราบได้ ตัวนี้ก็บริหารพื้นที่กันได้เต็มที่จะใส่กระเป๋าเดินทางนะครับ ได้หลายใบกระเป๋ากอล์ฟถุงขนาดใหญ่นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับใส่ด้านหลังได้เลยนะครับ ไปดูโครงสร้างรอบคันกันหน่อยครับไปครับ มาดูภายในกันหน่อยนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง 120,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าใช้น้อยนะครับในรถอายุ 10 ปี คันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ มาดูนะครับว่าระบบให้อะไรมาบ้าง รุ่นนี้ยังไม่เป็น push start นะครับ แต่เป็นกุญแจที่ให้มาแบบไขนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดูแลง่าย การซ่อมบำรุงไม่สูงเกินไป เบาะ memory 3 จุดมีให้นะครับ กระจกไฟฟ้า 4 ข้างนะครับ และปิดพับกระจกครับหูช้างด้านข้างได้โดยเป็นแบบระบบออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งนะครับ เกียร์ paddle shift มีให้นะครับ แบบนี้เป็น 3 ก้านนะครับ แล้วก็ออกแบบโดย AMG แท้ๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยสวยแล้วก็ยังดูโฉบเฉี่ยวอยู่ เกียร์อยู่ที่คอครับ ใช้พื้นที่ได้เต็มที่บริหารพื้นที่ได้คุ้มค่ามากๆนะครับ มาดูตรงกลางนะครับ ตรงกลางมาเริ่มที่จอนะครับ จอแสดงผลรุ่นนี้จะยังเล็ก ๆ อยู่นะครับ จอแบบ 8 นิ้วเล็ก ๆ เลยนะครับ ขอบใหญ่มาก ไม่รู้จะใหญ่ทำไมใหญ่เยอะไปนะครับ แต่ไม่ชอบไป add-on อย่างนี้ ระบบ Android นะครับ เข้าได้กับเมนูฟังก์ชันของ Mercedes-Benz เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้สามารถไป add ได้นะครับ10,000กว่าบาทจบเลยนะครับ แล้วว่าเป็นปุ่มสัมผัสนู่นนี่นั่นใช้งานได้คุ้มเลยนะครับ อันนี้ผมแนะนำผมไม่ได้มีโปรโมชั่นให้ฟรีนะบอกก่อนเพราะรถคันนี้ฝากขายเอาไว้นะครับมาดูวิทยุก็ยังเป็นระบบเดิมๆอยู่ช่องแอร์3ช่องนะครับ แต่ว่าโอเคล่ะ ใครที่ฟังวิทยุอย่างเดียวไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรมากมาย ก็ต่อบลูทูธได้ปกติเลยนะครับ เบาะนะครับเป็นหนัง Alcantara นะครับ แล้วก็ด้านข้างเป็นหนังเทียมนะครับแบบนี้นะครับ เย็บด้วยด้ายแดงแบบนี้ ภายในคันนี้ไม่ช้ำไม่โทรมสวยงามครับเรียวๆเดิมๆนะครับ ตัวถังเดิมสวยนะครับ เบ้าโช้คอะไรต่างๆ ไม่มีชนหนักฝากระโปรงนะครับ สวยงามนะครับ พลาสติกอะไรต่างๆ สติกเกอร์นะครับยังอยู่เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ คันนี้สวยเลยนะครับ นี่ท่อตรงนี้เนี่ยชอบละลาย คันนี้ modify มาให้แล้ว คือมันอยู่ใกล้ท่อ มันอยู่ใกล้ท่อไอเสียตรงช่องเนี่ย มันก็ปล่อยความร้อนออกมา พอปล่อยความร้อนออกมาไอตัวพลาสติกตัวเนี้ยส่วนใหญ่ในรถยุโรปมันจะเป็นพลาสติกที่เขาเรียกว่ารีไซเคิลได้ มันก็อายุมันไม่ได้นานมากเห็นไหมเนี่ยมีตัวเตือนมีอะไรเห็นป่ะเนี่ยพอมันพังปุ๊บเขาก็จะใส่ไอตัวกันร้อนให้ เพราะส่วนใหญ่มันจะกรอบแตกหมดคันนี้อย่างนี้ ตัวนี้ถ้าทำแบบนี้มาไม่มีปัญหาแล้วจบนะครับ ตัวนี้ระบายไอความร้อนความเสียอะไรได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับสวยงามกล่อง ECU อยู่นี่ไม่เคยแกะไม่เคยอะไรทั้งนั้นสายไฟเดินเรียบนะครับ มีสติ๊กเกอร์นะครับ คุณภาพจาก Mercedes-Benz อยู่แบบนี้ ใช้งานได้คุ้มค่าแน่นอนนะครับเนี่ยคานเคิร์นอะไรสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบน็อต QC อะไรต่างๆ อยู่แม้เวลาผ่านไป 10 ปี นะครับยังสวยอยู่นะครับ ถ้าชอบคันนี้นะครับด่วนๆ ตอนนี้ 500,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะครับ ผ่อนได้อะไรได้ดอกเบี้ยโอเคนะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ คันนี้ดูแลให้เลยนะครับ ขายตามสภาพลูกค้าฝากขายแบบนี้นะครับ หลังคา panoramic glass roof อะไรต่างๆ ครบคันนะครับ คันนี้ออปชั่นดี ใครที่คิดว่าไม่อยากใช้รถแพงนะครับ ใช้รถประมาณนี้ดูแลคันนี้ง่ายก็คันนี้ตอบโจทย์ครับ